ช่องไหนนะคะที่มี วิดีโอที่ไม่มีเสียงเยอะในช่องนะคะ ไปทำการแก้ไขหรือไปทำการลบออกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะวิดีโอที่ไม่มีเสียงนั้นก็คือเปรียบเหมือนกับวิดีโอใบ้ การที่ ช่องจะดันนะคะ เป็นโอกาสที่น้อยมากนะคะ หรือไม่ไม่ดันเลยนะคะ ถ้ายิ่งมีวิดีโอที่ไม่มีเสียงเยอะมากเท่าไหร่ ก็ทำให้ช่องของเรานั้นไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพ การที่เขาจะไปดันช่องของเรานั้นให้ไปสู่ช่องใหญ่ๆ ก็เป็นโอกาสที่ยากมากๆเลยค่ะนะคะ แล้ววิดีโอที่ไม่มีเสียงเราสามารถไปเช็ควิดีโอแต่ละวิดีโอได้เลยที่ไม่มีเสียงนะคะ รายได้ไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ไม่มีการเข้าชมเข้าดูเลย การที่เราเอ่อวิดีโอที่ไม่มีเสียงนั้นเราส่งไป หรือเราโพสต์ไป ถ้าวิดีโอไม่มีคุณภาพ Facebook ไม่ดันวิดีโอนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ก็เข้าไปดูหลังบ้านของตัวเองว่าช่องของตัวเองมีวิดีโอที่ไม่มีเสียงนะคะ เยอะมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าเรานะคะไม่อยากลบเราก็ไปทำการเซฟแล้วก็ ไปแก้ไขวิดีโอ แต่ถ้าเราแก้ไขไม่ได้ก็ทำการลบเถอะค่ะ เพราะว่าวิดีโอเหล่านั้นไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ และการที่ผู้ชมจะไปดูเขาปัดวิดีโอเราแน่นอนค่ะ